ข้ามฝั่งไปที่พม่า
อี พี นี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของทะเลพม่าหรือเมียนมาซึ่งจริงๆเนี่ยมีเกาะมากกว่า แปดร้อย เกาะในประเทศนี้ และหนึ่งในเกาะที่สวยที่สุดและก็เป็นเกาะส่วนตัวอยู่ที่นี่ครับ
วิธีช้อปปิ้งของที่พม่า โอ้โห โอ้โห คือสุดยอดนะ มีข่าวว่าอันตรายหรือเปล่า มีนู่นมีนี่หรือเปล่า มีอะไรครับ มีอะไร กำลังเจรจาอยู่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Dan neramit ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับซึ่งเชื่อไหมว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจังหวัดระนองเป็นจังหวัดที่จะเล็กเล็กที่สุดก็ได้นะครับในมุมของประชากรนะเพราะว่าประชากรเนี่ยมีน้อยที่สุดในประเทศไทยและตอนนี้นะครับข้างหลังผมเนี่ยนี่คือทะเลอันดามันนะครับเราจะข้ามฝั่งไปที่พม่าใช่แล้วครับพม่าหรือประเทศเมียนมานะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าเฮ้ยไปเที่ยวพม่าตอนนี้ได้เหรอมีข่าวว่าอันตรายหรือเปล่ามีนู่นมีนี่หรือเปล่าเอาจริงๆนะผมคือหนึ่งคนที่มีโอกาสข้ามไปเที่ยวฝั่งเมียนมาเนี่ยบ่อยนะครับหลายครั้งมากผมรู้สึกว่าคนเมียนมาจริงๆเป็นคนที่น่ารักนะครับแล้วก็เอาจริงๆก็คือประเทศเพื่อนบ้านประเทศพี่น้องเราเนี่ยพี่น้องชาวเมียนมาเราเนี่ยน่ารักจะตายและจุดที่เราจะไปเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดและเขาเรียกกันว่าเป็นเหมือนแบบไข่มุกแห่งอันดามันของฝั่งพม่าและที่สำคัญนะครับเช็คมาแล้วว่าปลอดภัยทริปนี้นะครับเลยบอกเลยครับเพื่อนๆติดตามกันให้ดีๆเพราะว่าผมจะไปเกาะนี้กับ นาวโอพี ซึ่งการเดินทางของเรานะครับเราบินออกจากดอนเมืองนะครับมาลงกันที่สนามบินระนองและจากระนองเนี่ยเราก็นั่งรถนะครับต่อมาตรงเนี้ยตรงท่าเรือเนี่ยก็ประมาณแค่สามสิบนาทีนะครับและเดี๋ยวเรารอเรือนะครับมารับเราเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งของเมียนมากันจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยไทยแลนด์ครึ่งหนึ่งเมียนมาส่วนเราเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าฮะ
<laughs> ผมคนไทยแท้ครับพี่
อ่า <laughs> โอเคขอบคุณครับและตรงนี้นะครับที่ยืนอยู่เนี่ยก็คือท่าเรือแกรนด์อันดามันจังหวัดระนองนะครับและเรือตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับจากนี่ไปเกาะฝั่งนู้นกี่นาที
หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีครับพี่
โอ้โหหนึ่งชั่วโมงครึ่งไปกับเรือลำนี้นะครับโอเค หลังจากที่เรานั่งสปีดโบ๊ทนะครับมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะเราก็มาถึงนะครับที่นี่คือเรียกว่าเป็นรีสอร์ทที่ระดับ top สุดนะครับของที่นี่และนี่คือเกาะนาวโอพี โอ้โห สวยมาก และอากาศตอนนี้ผมบอกเลยเมืองไทยนี่อย่างร้อนเลยแต่พอมาถึงที่นี่คืออากาศดี ใสปิ๊ง มาแล้ว และเราก็มาถึงครับ นาวโอพี เฮ้ย เอาจริงๆ คือไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะโคตรสวยขนาดนี้ แนะนำก่อนนะครับ นี่นะฮะ สวัสดีนะครับ คุณสตาร์คนเดิมครับผม
สวัสดีครับ
นี
มากับคุณดอนอนะครับ
่ ดอนอ
ดอนอ
ดอนอ Dan neramit อันนี้หัวหน้าทัวร์ครับหัวหน้าทัวร์อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่
เกาะส่วนตัวมาก
ลูกทัวร์ครับ
นี่ ลูกทัวร์คุณเบียร์นะครับ นี่คือแก๊งดำน้ำแรกแล้วก็แก๊งดำน้ำเดียวของผม <laughs> ทริปนี้เราจะมานาวโอพีนะครับ มาดูว่าแบบเฮ้ยเอาจริงทะเลพม่าที่เขาบอกว่าสวยมากสวยมากสวยมากเนี่ยมันสวยขนาดนั้นจริงหรือเปล่าคือเอาจริงนะ ตอนแรกอย่างที่บอกว่าแบบหลายคนนะกลัวว่าแบบเฮ้ยข้ามมาพม่าจะแบบอันตรายหรือเปล่ามันมีทุกอย่างเหมือนแบบในข่าวหรือเปล่า
โอ้ยข่าวห่างอยู่จากเราเป็นพันกิโล
อ่าก็คือเอาจริงๆจุดที่เขาเกิดนู่นเกิดนี่เนี่ยห่างจากตรงนี้เป็นพันกิโลเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตรงนี้เป็นเกาะส่วนตัวและทุกอย่างคือแบบส่วนตัวสุดๆ
อยู่ติดจังหวัดระนองให้คิดซะว่าเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านติดกันเลยระนองมานี่
เออ จริงตรงนี้คือติดกันเลยนะอย่างที่บอกก็คือเราเดินทางมาง่ายมากเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวผมเข้าห้องก่อนแล้วกันนะฮะ
ติดกันเลย
คือเราลองคิดง่ายๆนะอันนี้คือเหมือนเป็นเกาะส่วนตัวหาดส่วนตัวทุกอย่างส่วนตัวหมดและแบบเป็นโรงแรมห้าดาวแบบที่ทะเลทุกอย่างยังแบบดิบๆยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างยังไม่มีคนอะไรมาเยอะแยะนักท่องเที่ยวข้างนอกคือไม่มีเลยอ่ะโอ้โหคือสุดยอดนะกับโรงแรมระดับห้าดาวบนหาดทั้งหาดเกาะทั้งเกาะเป็นส่วนตัวทั้งหมด และนี่คือ ห้องของเรานะครับนี่ คือแบบเข้ามาถึงนะอย่างแรกคือปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นนะดีไซน์นี้ก็คือเข้ามาถึงเป็นแบบเป็น shower เป็น rain shower แบบนี้เลยเพราะว่าข้างหน้าเราเนี่ยเป็นหาดส่วนตัวแล้วก็เป็นทะเลส่วนตัวก่อนที่เราจะเล่นเลอะเข้าห้องเนี่ยก็สามารถอาบน้ำล้างตัวตรงนี้ได้เลยแล้วก็มีประตูเข้าสองทางนะฮะฝั่งนี้คือเข้าทางห้องน้ำเพื่อที่จะล้างตัวชำระตัวอะไรให้เรียบร้อยนี่ เฮ้ยเออดีฮะแล้วก็ค่อยเข้าห้องนอนทางนี้ก็ได้หรือเราจะเข้าทางนี้ก็ได้นี่มีเตารีดมีอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะ หรือเราจะเข้าห้องนี้ครับทางหลักก็คือเข้ามาทางนี้เลยนี่เขาออกแบบคือทุกอย่างเนี่ยทุกประตูทุกหน้าต่างเนี่ยจะเป็นแบบบานใหญ่มากนะถ้าสมมติแบบเราไม่ชอบแอร์เราไม่ชอบอะไรก็สามารถเปิดโล่งๆได้หมดเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอนอนตากแอร์เย็นๆสบายๆก่อนนะและเดี๋ยวตอนเย็นนี้เรามีนัดไปกินข้าวกัน
ในส่วนของมื้ออาหารเย็นนะครับเขาจะจัดเป็นบุฟเฟ่แบบนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารสชาติเนี่ยกินง่ายถูกปากเน้นซีฟู้ดสดๆจากทะเลขึ้นมาแบบนี้ฮะซึ่งส่วนของผมที่จองมาเนี่ยรวมอยู่ในแพ็คกับโรงแรมอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกินได้ไม่อั้นเลยและทุกคืนนะครับเขาจะมีโชว์แบบนี้ครับทั้งสีสัน entertainment เนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดนะครับบนเกาะส่วนตัวแห่งนี้ที่สำคัญทุกคนที่โชว์เนี่ยบางคนก็คือพ่อครัวแม่บ้านกัปตันเรือและก็คนท้องถิ่นเนี่ยมาฝึกกันแล้วก็โชว์กันแบบนี้ทุกคืนครับน่ารักมากๆ
สวัสดียามเช้าครับต้องบอกว่าเป็นคืนแรกนะครับที่ นาวโอพี นอนสบายมากนอนฟังเสียงอ่ะผมให้ดูว่านี่คือห้องเราใช่ไหม นี่คือทะเล และเสียงคลื่นคือแบบเบาๆเบาๆแบบมากล่อมเรื่อยๆอ่ะเอาจริงเมื่อเช้าตื่นมาตอนแบบแปดโมงครึ่งอ่ะก็แบบอืมขอต่ออีกสักหน่อยนะฟังเสียงคลื่นสรุปไปไปมาๆฮะ เกือบสิบโมงครึ่ง <laughs> ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบได้พักจริงๆนะและเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปสำรวจเกาะนาวโอพีนะครับรวมถึงนะครับไฮไลท์ของทริปนี้คือเรามีนัดกันกับ Scuba Diving ระหว่างทางนะครับว่าเป็นเกาะที่สมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็เขาจะมีห้องหลายโซนมากโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบเหมือน glamping นะก็คือแบบตั้งแคมป์อ่ะแต่เป็นตั้งแคมป์ดีๆติดแอร์มีทุกอย่างมาถึงตรงนี้แล้วเราเดินต่อออกมาจากห้องเนี่ยนะครับเดินมาเรื่อยๆเลยเนี่ยเราก็จะมาถึง Dive Center ซึ่งที่นี่นะครับเขาก็จะมีบอกหมดเลย ว่าใครที่อยากจะเริ่มเรียนนะครับตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยก็สามารถมาเข้าคอร์สที่นี่ได้หรือว่าใครที่มีใบ Dive เป็นแล้วเนี่ยก็สามารถมาซื้อเป็น Day Trip ก็ได้นะฮะ นี่และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตรงนี้เรียกว่าหาดมาดามนะครับก็จะเป็นหาดหนึ่งของนาวโอพีซึ่งเอาจริงๆก็คือใครที่มานอนที่นี่เนี่ยก็สามารถมาได้จะมาเจ็ตสกีจะพายเรือคายักจะว่ายน้ำจะมาทางรถมาได้หมดเลยหรือถ้าใครจะมา day trip นะครับต้องมาคนนี้
สวัสดีครับเลิฟวรรณมันยินดีต้อนรับครับ
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ดูน้ำใสเจ๋วเลย แล้วตรงนี้ครับร่มรื่นมากต้นไม้ลมเย็นสบายนะครับ นั่งชิวๆตรงนี้นอนชิวๆตรงนี้ใครอยากโดดน้ำโดดเลยครับเนี่ยเนี่ยข้างหน้านี่เลยครับติดๆเลยครับนี่
เอ ไม่เอาจริงต้องบอกว่าแล้ววันมันน่าจะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะที่แบบพาข้ามมาทะเลฝั่งพม่านะ
ครับแล้วก็เราก็ได้ Exclusive ที่หาดมาดามด้วย
นี่
อ่า เกาะพม่าเขาเยอะมากครับแล้วหาดนี้คือหนึ่งในหาดที่สวยที่สุดที่เราสำรวจมาไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ เกาะครับอ่าบอกเลยว่าสวยมาก
โอ้โห ใสปิ๊งใสปิ๊ง และอย่างที่บอกนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ที่จะมาเกาะนี้ก็คือเราจะมาสกูบาไดวิ่งกัน ทะเลคือสวยมากไปพร้อมแล้วเดี๋ยวลงกัน
และมื้อเย็นวันนี้ครับพิเศษครับนี่เจ้าของเกาะจัดให้เองครับน้องวินนะฮะแห่งนาวโอพีนี่คือกุ้งมังกรนะครับจับขึ้นมาสดๆจากทะเลคือต้องบอกว่าทะเลแถวเนี้ยมันสมบูรณ์จริงๆนะครับแล้วก็มีกุ้งมังกรขึ้นมาแบบนี้ใครที่อยากสั่งกุ้งมังกรตอนที่มาเกาะเนี่ยนะครับสามารถสั่งล่วงหน้าได้นะแล้วก็แนะนำเลยว่าควรสั่งครับ
เรือนี้จะมีความพิเศษนิดนึงนะครับนี่ ความพิเศษของเรือนี้ <laughs> สนใจกันไหมครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะฮะว่าเขาทำเป็นรูปอะไรให้เรานะฮะ
ซึ่งการดำน้ำแบบ Scuba Diving นะครับในฝั่งทะเลพม่าเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับและก็มีเรืออยู่ไม่กี่ลำเท่านั้นนะครับและนี่คือเรือลำที่ดีที่สุดนะครับก็เป็นของเกาะนาวโอพีนี่แหละคือเอาง่ายๆว่ามาเกาะนี้มีครบทุกอย่างเรือลำใหญ่อาหารเครื่องดื่มทุกอย่างคือมีพร้อมหมดนะฮะ
โอ้วันนี้บอกเลยครับว่าน้ำใสกิ้งเลยอ่ะ โอ้โหวันนี้ลุยดำน้ำกันทั้งวันแน่นอนนะไปเดี๋ยวลุยกันต่อ วิธีของเรานะครับเหมือนเดิมครับไม่ต้องตกไม่ต้องอะไรครับเราหากันกลางทะเลช้อปปิ้งก่อนกลับบ้าน <laughs> คือบางทีเขาไม่ได้อยากได้เงินนะเดี๋ยวเราต้องดูว่าวิธีช้อปปิ้งของที่พม่าเวลาที่เราอยากจะได้ปลาอยากได้ของบนเรือเขาเราจะเอาอะไรไปแลก นี่นะกำลังเจรจาอยู่นะครับ มีไหม จริงเหรอโอ้ นี่นะเราเอา เอาขนมเอาน้ำนะครับ นี่ครับ บิ๊กโคล่านะฮะบิ๊กโคล่าเข้าได้นะครับผม <laughs> บิ๊กโคล่ามาไกลถึงเมียนมานะฮะ
And in fact, the the dive site
อ๋อ same color
Very nice.
แม่
นี่ตรงนี้จะเป็น dive site ต่างๆนะ อ่าวันนี้ไปไหนบ้างครับ ไปที่ Western Coffee Tropical Forest
โอเค เมื่อวานอ่ะเมื่อวาน
เมื่อวานเราไปดำที่ Paradise Rock
อ่า
และอีกที่หนึ่งเรายังไม่ได้ใส่เข้าไปเป็นถือว่าเป็นที่ใหม่
โอเค แจกเสื้อเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าเรามาพิชิตนะครับสกูบาไดวิ่งที่พม่า เอ้เสื้อสวย มีอะไรครับมีอะไร
มีสควิดครับ
อ๋อสควิดปลาหมึกปลาหมึก อ่าเรือไดหมึกเรือไดหมึก เอาละครับและลำต่อไปครับอันนี้เราเจอเรือไดหมึกนะครับเราจะเจอของสดที่สุดวันนี้เรือไดหมึกไปเดี๋ยวไปเจรจากันก่อน โอ้โห
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งครับ
โอ้โห ตัวใหญ่
โอ้โอ้
โอเคบ๊ายบาย ช้อปปิ้งฮะช้อปปิ้ง ไปแล้วอีกหนึ่งลำนะครับนั่นก็จะเป็นเรือไดหมึกนะคือเอาจริงๆเรือเรามีอะไรเราก็เอาไปแลกกับเขาคือที่นี่เนี่ยอยู่กลางทะเลคือไม่ต้องใช้เงินนะครับสามารถแลกอาหารได้มีน้ำอัดลมมีมาม่าของเครื่องกระป๋องอะไรก็ตามเนี่ยเอาไปแลกได้หมดเลย <laughs> น่ารักดี และวันนี้นะฮะสุดพิเศษนะครับหลังจากกลับขึ้นฝั่งมานะฮะขออนุญาตบุกครัวนาวโอพีนะครับพ่อครัวเราเนี่ยเนี่ยเอ้
ผัดกะเพราหมึกแห้งๆครับ
ย
ที่ไปแลกกับชาวมอร์แกนกลางทะเลมา
โอ้โหนี่เฮ้ยโหผัดแห้งแบบสุดยอดอ่ะ
เอาเลย แห้งๆเลย มันต้องเอามารวนก่อนครับเพื่อให้น้ำมันออกครับ
โอ
แล้วเราถึงจะผัด
้
เอา
นี่กะเพราปลูกเองจากเกาะนะครับ
แล้วมันจะหอมเพราะว่าพอเราเล่นไฟแรงตอนจบมันจะติดกระทะเราก็ทำมัน
โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ และเช้านี้เนี่ยก็มีเจ้าตัวนี้นะที่ส่งเสียงร้องอยู่เนี่ย นกยูงมาปลุกแต่เช้าครับ และนี่คือนาวโอพีนะครับหนึ่งในเกาะที่สวยที่สุดของพม่านะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเขากำลังทำหลาย ๆ โซนนะครับ ที่เป็นโซนใหม่ ๆ อย่างห้องพักเนี่ยของเราที่เป็นแบบ beachfront villa นี่ก็เป็นห้องใหม่ล่าสุดนะครับ การันตีเลยว่า โอ้โห ทุกคนคือดูแลเราดีจริง ๆ ตั้งแต่ตอนอยู่บนเรือ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่ที่พักห้องอาหารโรงแรมนะครับ รวมถึงคนเรือนะครับ ทุกคนเนี่ยดูแลดีจริง ๆ ถ้าสมมติเป็นสายดำน้ำนะ จะรู้เลยว่าแบบโอ้โห เอาง่ายๆ ตอนที่เราจะขึ้นเรือหรืออะไรก็ตามนะเขาเขาจะดำน้ำอ่ะมุดลงไปนะครับ เพื่อที่ไปถอดฟินให้เรา ยกอุปกรณ์ประกอบอุปกรณ์ จัดเก็บอุปกรณ์ ทุกอย่างคือทำให้เราพร้อมหมดเลยนะครับ ขึ้นมาทุกครั้งก็มีผ้าเช็ดตัว มีน้ำดื่มบริการทุกอย่างคือบริการดีจริง ๆ ก็ถือว่าครั้งนี้นะ เป็นสัมผัสใหม่ที่ได้มาประเทศเมียนมานะครับ กับ นาวโอพี บอกเลยครับว่าเดินทางมาไม่ยากเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมฝาก contact ไว้ สามารถติดต่อกับทางรีสอร์ทโดยตรงได้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะมา day trip นะครับเขาก็จะมี day trip นะครับ นั่งเรือเนี่ยมาจากระนอง แล้วก็ทำขั้นตอนต่างๆ ให้ได้หมดเลยนะครับ ก็มากับทางเลิฟอันดามันของคุณสตางค์เขาได้นะฮะ
และนี่คือเกาะส่วนตัวนะครับ นาวโอพี ที่สวยดังคำล่ำลือจริงๆครับ ใครจะมารีบมาเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยแล้วก็คุ้มค่ามากๆ และก็อยู่ใกล้แค่นี้เองครับ และแถมตอนนี้นะครับ flight บินไประนองเนี่ยมีไปกลับวันละสอง flight แล้วด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ Dan neramit จะพาไปไหนฝากติดตาม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ทริปหน้าเจอกันแน่นอน
เจอกันครับ see you ครับ ขอบคุณครับ
เชื่อแล้ว
ลากันทีลากันทั้งหมู่บ้าน
นู่น
โอ้โหยังอยู่ยังอยู่เฮ้ย